คุณเคยรู้สึกไหมครับ เวลาที่เราเผชิญกับความล้มเหลว ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัว มันมักจะเป็นคำว่า ฉันไม่เก่งพอ หรือ ฉันคงไม่มีทางทำได้ มันเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งและน่าเจ็บปวดใช่ไหมครับ มันเหมือนมีกำแพงบางอย่างที่มองไม่เห็นมาขวางหน้าเราไว้ และบอกให้เราหยุด แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ คนที่คุณมองว่าประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยล้มเลยสักครั้ง ตรงกันข้าม เขาอาจล้มบ่อยกว่าคุณหลายสิบครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือ เขาล้มเร็ว และลุกเร็วกว่าใคร วันนี้ผมอยากชวนคุณมาเดินทางไปพร้อมกับแนวคิดที่ทรงพลังจากจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ในหนังสือชื่อดังของเขา ในชื่อ Failing Forward นี่ไม่ใช่หนังสือที่สอนให้คุณกลัวการล้มเหลว แต่คือหนังสือที่สอนให้คุณใช้ความล้มเหลว เป็นเชื้อเพลิงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพื่อเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ ผมอยากขอเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่ง เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจนมาก พ่อแม่ก็หย่าร้างกัน แถมตัวเขาเองก็เรียนไม่จบมหาวิทยาลัย เขาเริ่มทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย และฝันอยากมีธุรกิจของตัวเอง เขาพยายามทำธุรกิจหลายอย่าง แต่ก็ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชีวิตของเขาถึงกับตกต่ำสุดขีด จนต้องนอนอยู่ในรถยนต์ส่วนตัว เพราะไม่มีแม้แต่บ้านจะอยู่ แต่ในห้วงเวลาที่มืดมนที่สุด เขากลับใช้มันเป็นแรงผลักดัน เพื่อคิดหาวิธีแก้ปัญหา เขาไม่หยุด ไม่หยุดที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้งที่เกิดขึ้น จนในที่สุด ด้วยความไม่ยอมแพ้นี่เอง เขาก็ได้สร้างบริษัทที่เปลี่ยนแปลงโลกการเดินทางทั้งโลก ไปตลอดกาล บริษัทที่ชื่อว่า Uber ใช่ครับ ชายคนนั้นคือเทรวิส คาลานิก ผู้ก่อตั้ง Uber นั่นเอง ลองคิดดูสิครับ ถ้าเทรวิสยอมแพ้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ธุรกิจล้มเหลว ถ้าเขายอมให้ความล้มเหลวมันหยุดเขาเอาไว้ วันนี้เราก็คงไม่มี Uber ให้เรียกกันในมือถือ สิ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นจากเรื่องนี้คือ คนที่ล้มเหลวหลายครั้ง ไม่ได้แปลว่าเขาคือผู้แพ้เสมอไป แต่คนที่หยุดหลังจากล้ม เขาตั้งหากครับที่เป็นผู้แพ้ที่แท้จริง
จอห์นซีแม็กซ์เวลล์ได้อธิบายแนวคิดนี้ไว้อย่างคมคายว่า ความล้มเหลว เรื่องปกติของทุกคน ทุกคนบนโลกนี้ล้มได้ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ วิธีที่เราตีความมันต่างหากครับ ทัศนคติของเราต่อความล้มเหลว จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะลุกขึ้นมาได้หรือไม่สำหรับคนส่วนใหญ่ ความล้มเหลวอาจหมายถึง จบแล้ว หมดหนทางไปต่อ ไม่มีโอกาสครั้งที่สอง เสียหน้า อับอายกับสิ่งที่เกิดขึ้น กลัวคนอื่นจะมองไม่ดี ถอยหลังกลับไปตั้งต้นใหม่จากศูนย์ เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวจะมีความหมายที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความล้มเหลวเท่ากับโอกาสในการเรียนรู้ มันคือข้อมูลใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ความล้มเหลวเท่ากับสะพานที่พาเราก้าวไปขั้นต่อไป มันคือขั้นตอนที่จำเป็นในการก้าวไปข้างหน้า แม็กซ์เวลล์เรียกสิ่งนี้ว่า Failing forward หรือล้มไปข้างหน้า มันหมายถึงทุกครั้งที่คุณพลาด คุณยังเดินหน้าต่อ แค่คุณไม่ยอมล้มแล้วถอยหลัง และเขาได้ย้ำเอาไว้ว่า ความล้มเหลวที่อันตรายที่สุดในชีวิตคนเราไม่ใช่การล้ม แต่คือการไม่กล้าเดินไปไหนเลยต่างหากครับ เพราะเมื่อคุณไม่เริ่ม คุณก็ไม่มีวันล้มได้ และคุณก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จได้เช่นกัน มันคือการติดอยู่ในที่เดิมโดยไม่ก้าวไปไหนเลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองมาดูตัวอย่างจากคนระดับโลกที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ว่าเขาใช้แนวคิดนี้อย่างไร คนแรก โทมัส เอดิสัน เราทุกคนรู้จักเขาในฐานะผู้คิดค้นหลอดไฟ แต่รู้ไหมครับ กว่าเขาจะทำหลอดไฟได้สำเร็จ เขาต้องทดลองกว่า 1,000 ครั้ง ผู้คนรอบข้างต่างมองว่าเขาเป็นคนล้มเหลว แต่เอดิสันไม่เคยคิดเช่นนั้น เมื่อมีคนถามเขาว่า คุณล้มเหลวไปกี่ครั้ง เขาตอบว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว 1,000 ครั้ง แต่ผมแค่ค้นพบ 1,000 วิธีที่มันไม่ work นี่คือ mindset ของการ failing forward อย่างแท้จริง การไม่มองว่าความผิดพลาดคือความล้มเหลว แต่มองว่ามันคือข้อมูลใหม่ๆ ที่ทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นต่างหาก คนที่ 2 แจ็ค หม่า ถ้าวันนี้เขายอมแพ้ไปตั้งแต่แรก โลกคงไม่มีอาลีบาบา ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ผ่านหลายครั้ง เขาไปสมัครงานที่ KFC ซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติที่มาเปิดใหม่ แต่เป็นคนเดียวที่ถูกปฏิเสธจากผู้สมัครทั้งหมด 24 คน ธุรกิจหลายอย่างที่เขาลองทำก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่เขาก็เลือกที่จะลุกใหม่ ลุกให้เฉียบทุกครั้ง จนในที่สุดก็สร้างอาลีบาบา บริษัทอีคอมเมิร์ซระดับโลกที่ทุกคนใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งทุกความล้มเหลวในอดีต ได้หล่อหลอมให้เขามีความเข้าใจตลาดและผู้คนอย่างลึกซึ้ง คนที่ 3 สตีฟ จ็อบส์ เรื่องราวของเขาอาจเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด เขาเคยถูกไล่ออกจาก Apple บริษัทที่เขาสร้างมากับมือ มันคือความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่และน่าอับอายสำหรับใครหลายคน แต่การล้มครั้งนั้นไม่ได้ทำให้เขาหยุด เขากลับใช้ช่วงเวลานั้นไปสร้างพิกซ่าและบริษัท Next และสุดท้ายเขาก็กลับมาที่ Apple อีกครั้ง พร้อมกับไอเดียที่เปลี่ยนโลก และนำพาบริษัทไปสู่จุดสูงสุด สิ่งที่ผมอยากให้เห็นจากตัวอย่างเหล่านี้ คือพวกเขาทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาล้มไว ลุกไว และใช้บทเรียนเป็นพลังเพื่อเดินหน้าต่อ
แล้วถ้าเราอยากฝึก mindset แบบ Failing Forward บ้าง เราจะเริ่มจากตรงไหนดี John C. Maxwell ได้ให้แนวคิดง่ายๆ ที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้ทันที 3 ข้อครับ ข้อ 1 อย่าถามว่าทำไมฉันถึงล้ม แต่ให้ถามว่าฉันเรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวครั้งนี้ ทุกครั้งที่คุณทำอะไรผิดพลาด ให้ลองถามตัวเองด้วยคำถามนี้ แล้วหาคำตอบอย่างจริงใจ อย่าโทษคนอื่นหรือสถานการณ์ และถ้าจะให้ดี ลองเขียน journal หรือบันทึกสิ่งที่ผิดพลาดลงไป เพื่อให้เราได้มองเห็นบทเรียนนั้นอย่างชัดเจน เช่น วันนี้ขายสินค้าได้ไม่ดี เพราะอะไร เพราะเราลงคอนเทนต์น้อยไป เพราะเราสื่อสารคุณค่าของสินค้าไม่ชัดเจน เมื่อรู้แล้ว ครั้งหน้าเราก็จะทำได้ดีกว่าเดิม การทำแบบนี้จะเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นข้อมูลที่มีค่า ข้อ 2 สร้างการล้มเล็กในทุกวัน ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่หลักการคือให้เราทดลองสิ่งใหม่ๆในชีวิตอยู่เสมอ อย่ากลัวที่จะลอง ลองทำคอนเทนต์ใหม่ที่ไม่เคยทำ ลองนำเสนอไอเดียที่ดูท้าทาย ถ้ามันพัง คุณจะเสียแค่เล็กน้อย แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือ บทเรียนมหาศาลที่ต่อยอดได้ไม่รู้จบ และจำไว้ว่าการล้มเล็กๆ ดีกว่าการล้มครั้งใหญ่ ที่อาจหยุดคุณไปตลอดกาล เพราะมันทำให้คุณคุ้นเคยกับความผิดพลาด จนมันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป ข้อ 3 ฝึกลุกเฉียบ แม็กซ์เวลล์บอกว่า หลังจากล้ม คุณควรลงมือทำใหม่ ภายใน 24 ชั่วโมง ทำไมต้องภายใน 24 ชั่วโมง เพราะยิ่งคุณปล่อยให้ความผิดพลาดค้างคาไว้นานเท่าไหร่ ความกลัวจะยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น ความลังเลจะเข้ามาครอบงำ และคุณจะเริ่มหาเหตุผลมาบอกตัวเองให้หยุด เมื่อเวลาผ่านไป ความกลัวจะเริ่มสร้างเรื่องเล่าในหัวคุณว่า ไม่เอาแล้วมันยากเกินไป ฉันไม่เหมาะกับสิ่งนี้ การลุกขึ้นมาทำใหม่ทันที มันคือการเอาชนะความกลัว และมันคือการที่เราได้กลับมาคุมเกมในชีวิตของเราอีกครั้ง ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากฝากคุณไว้ด้วยสิ่งนี้ครับ จงอย่าอิจฉาคนที่ดูเหมือนไม่เคยล้ม เพราะความจริงแล้ว เขาอาจไม่เคยแม้แต่จะเริ่มต้นอะไรเลยด้วยซ้ำ ชีวิตของเขานิ่งสนิท เหมือนน้ำในบ่อที่ไม่เคยมีคลื่น จงภูมิใจกับบาดแผลของคุณ เพราะมันคือหลักฐานว่าคุณได้ออกเดินทางแล้ว คุณได้ลงมือทำบางอย่างแล้ว มันคือป้ายประกาศว่า ฉันสู้ บาดแผลเหล่านั้นจะกลายเป็นเรื่องราวที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของคุณ และจงจำไว้เสมอว่า จงล้มเหลวให้ไว แล้วลุกให้เฉียบ เพราะในทุกๆ ครั้งที่คุณลุกขึ้นมา คุณไม่ได้กลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์ แต่คุณเริ่มต้นใหม่ด้วยประสบการณ์ที่ใครก็เอาไปจากคุณไม่ได้ และนั่นแหละครับ คืออาวุธที่พลังที่สุดบนเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ ขอบคุณที่รับฟังครับ และขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทาง การเดินทางที่แม้จะมีรอยล้มบ้าง แต่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ล้ำค่า